สวัสดีครับ ชื่อนายปภังกร เกษเจริญครับ วันนี้จะมาทำวงจรที่สองวงจรค้างสภาวะปกติครับอันดับแรก เข้าที่ ข้อรวม มาที่แรงจ่ายลม มาที่ข้อต่อรวม มาที่ ขั้ว P 3/2ใช้มือกดกลับด้วยสปริง มาที่ข้อต่อรวม มาที่ขั้ว P 5/2ทำงานด้วยลมกลับด้วยสปริง แล้วก็มาที่ขั้ว P 3/2ใช้มือปุ่มกดกลับด้วยสปริง ก็มาที่ขั้ว A 3/2เข้าที่ขั้ว Y 5/2ขั้ว A 3/2เข้าที่ขั้ว Z 5/2ก็ ขั้ว B ขั้ว A เข้ากระบอกสูบสองทาง ขั้ว B เข้ากระบอกสูบสองทาง เมื่อกดปุ่มจะทำให้กระบอกสูบทำงาน ติ๊กติ๊กติ๊กมา ลมมันมาปะเนี่ย
ใช้อันซี่โต๊ะอันซี่ใช้ได้
ขอบคุณครับ
ต้อง